ปลา ปลายืมเปล่าเนี่ย ฮะ ปลายืมเข้ามาเปล่า
ยืม
แล้วก็ปลาพวง สวยงามมาแล้วครับ
เหลือสามตะขอครับมีไหมมีอันไหน
นี่ ยืมปลาใครเข้ามาเปล่า <laughs> ตกเองนะ ครับผลงานปลาเหลืองแล้ว ครับตอนนี้เรามาถึงที่ถึงหมายกันแล้วนะครับจนตกปลากอง จากทีมงานจากโคราชโคราช โคราชบ้านเองครับ ไม่ใช่เองเองเองนะ บ้านเองนะ นะครับมาจากโคราชครับ เอามามาเอามาไว้ไว้ทำเหยื่อส่วน นะครับเอาปลาทรายเลยเพิ่งมาถึงที่กัน เดี๋ยวเอาไว้ทำเหยื่อ กินแล้วกินแล้วกินแล้วเอาเอามามาส่งมาก่อน ขังไว้เหยื่อเอาขึ้นเลยครับขึ้นเลย อ่า นับหนึ่งนับหนึ่งไปเรื่อยๆก่อน เดี๋ยวขังเหยื่อปลาเป็นไว้ก่อนนะครับ อืม อืมไอ้เอาโดดไปนู่นอีก ได้ขึ้นมาเป็นบางส่วนแล้วเอาเอานี่มาเอาปลาแดงไหมผม ขังไว้ขังไว้เอามา ขังปลาแดงไว้ทำเหยื่อเผื่อเผื่อไอ้ช่อนมันเข้า ปลาแดงครับเอาไว้ทำเหยื่อ ไม่ต้องรีบครับเรื่อยๆได้กันทุกคน เอาเละเละเบ็ดพันกัน มาปลาแดงให้ผมก่อน หัวหน้าทีมครับเมายัง
ยัง
<laughs> เมาได้ไงมาตั้งไกลนะ
เอาตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
วันนี้เราใช้เหยื่อลูกปลาเหมือนเดิมนะครับเหยื่อเทพเรา ครับ อืมผ่านโทรศัพท์ มองผิวเผินนะเท่าไหร่เอามา นับหนึ่ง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  แจ๋วแจ๋วเอามาทำเหยื่อครับ ปลดเลยปลดเลย ปลดครับไปเชื้อปลาครับ ทีมงานครับกำลังขมักเขม้นกัน นะครับ ผมด้วยกันครับ ต้องโศกครับคอยโศก มาเอามาก่อนไปเหยื่อไปเหยื่อทูทู ด้านหลังครับ ด้านหลังกิ๊ก ขาดไปแล้วไม้แรกโดนไปแล้ว มีปลาใหญ่ตามขึ้นมาครับน่าน่าจะเป็นในช่อนมั้งมองเห็น ดำๆระแวงแล้วปลา กำลังกินเลยครับขาดไปแล้วตัว แล้วครับปลาพวง สวยงาม โอเคครับ ไป นะตื่นตื่นตื่นหัวหน้า
อันนี้ยังไม่ตื่นเลย
หัวหน้าตื่นตื่นตื่น
ยังไม่ตื่นเลย
มาแล้วครับ
เหลือเหลือสามตะขอครับมีไหมมีอันใหม่ไหมล่ะ
นี่ ยืมปลาใครเข้ามาเปล่า <laughs> ตกเองเนาะ
ฝีมือครับกับมือกับมือ มีมีอีกไหม
<laughs> โอเคปลดเลยครับปลดเลยปลดเลย
เหลือสามตะขอ
ปลาพวงครับปลาพวง ตัว ตัวล่างไม่เห็นยกขึ้นสูง โอเคครับสวยงาม เตือนเตือนเตือนมีเรื่องแล้วหรือ
มันจะใหญ่อีกไหม
<laughs> นะ อืมสามตัวสี่ตัว สากของเรายังแฝงอยู่นี่
ถ่ายรูปไว้
ปลา ปลายืมเปล่าเนี่ย ฮะ ปลายืมเขามาเปล่า
ยืม
<laughs> ปลาสากโหเล่นกันเละเลยครับเหยื่อหมดเลย โอ้ยไม่อยากจะเหลาเออ เออ เออ
คู่หน้าเขาข้างใต้
ไม่รู้เห็นข้างกระป๋องเหลืองๆยกขาข้างนึงอ่ะผมว่านั่นแหละมันจะไปไกลนั่นนั่นแหละ <laughs> นี่ไม่นี่เนี่ยสูสีสูสีเลย เนี่ยแป๊บเดียวครึ่งคอนตะกร้าแล้วนะ เออ นะ
เอาเหยื่อมา
สนุกนานไปครับเหยื่อสี่กล่องไม่พอ โอ้ย เหลืออยู่แค่นี้แหละครับขอกันแล้วอ่ะ ไหม เหลืออยู่แค่นี้ครับเหยื่อสี่กล่องเดี๋ยวต้องเอาปลาสากตัวเล็กๆไว้ตัดท่อนทำเหยื่อแล้วไปตกปลาเก๋าต่อ นี่เหลือตัวหนึ่งครับ นี่ ในถังนี้ครับ นะ ถังนี้ เราจะเทก่อนไหมหรือว่ารอเททีเดียวตอนเหยื่อหมด
ทีเดียวทีเดียว
ทีเดียวเหรอ
ครับทีเดียวทีเดียว
ทีเดียวเนาะ อ๋ออ๋อ ตกไป ทางหน้าทำแต้มหน่อยครับล้าแล้วเหรอ
ยังเลยครับรอบหน้าจอมตกหมึกนะครับ
<laughs> มือใหม่ใครเขาจะเชื่อว่าเราเป็นมือใหม่เนี่ย
รอบหน้าหมายบึกนะครับรอบหน้า
เออ อืมอืม ทีมงานโคราชครับจากโคราชพี่น้องโคราชครับ อ่าอ่า โอ้ยหนอ จัดไปครับ
คนกรุงเทพ
อืมชิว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  อืม ตกปลาก็ได้ปลาแล้วเนาะ อืม เอ๊ะปลาสากไว้ทำเหยื่อ อืม เราต้องอาศัยลูกปลาสากแล้วครับเอาปลาสากแล้วเราไปตัดท่อนเดี๋ยวเราจะแวะไปตกปลาเก๋าก่อนจะกลับบ้าน นะปากล่องหาปลาเก๋าอีกนะครับรอติดตาม อืมเหยื่อเราหมดแล้วครับ นั่งดูเพื่อนแล้วครับหมดแล้วสี่กล่องครับเหลือเชื่อ นี่ครับผลงานปลาเหลืองแล้ว กล่าวแล้ว นี่ก็ทำกันไม่หวานไม่ไหวแล้วเนี่ย ทีมงานครับ สู้ไม่ถอย action ครับหนึ่งสอง อ่ะยิ้มหน่อยทำยังไงให้หน้าขาวๆอ่ะ <laughs> โอเคครับ โอ้ฝีจบที่มือใหม่ครับผมโอ้ย อืม เอาเกินไหนจะดองยังไงเนี่ย เอาทยอยก่อนไหม
ไม่ครับปล่อยเลย
อ่ะ อ่ะ โอ้ อ่ะ ค่อยๆร่อนเอาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะนะฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้โอเค ไงเอามาเยอะก็ลำบากเป็นไง เอาใส่นุ่นด้วยใส่นุ่นด้วยเอาน้ำแข็งใส่ อืมเออน้ำแข็งใส่ โอเคเดี๋ยวไปเติมใส่นิก อืม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย